เดือนพฤศจิกายนนี้คนทางไกลเขาจะมาหาคุณไหมเรามาแรนดอมกันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมนะ เดือนพฤศจิกายนนี้คนทางไกลเขาจะมาหาคุณไหมเรามาดูกันนะเป็นดวงโดยรวมนะทุกคน คนที่ใช่ก็น้อมรับคนไม่ใช่ก็ผ่านนะ เดือนพฤศจิกายนนี้คนทางไกลเขาจะมาหาคุณไหมเรามาดูกันนะ เป็นดวงโดยรวมนะทุกคน5 ใบเหมือนเดิมนะทุกคน เดือนพฤศจิกายนนี้คนทางไกลเขาจะแวะมาหาเขาจะมาหาคุณไหม Eight of Pentacles คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะทุกคน ประสบการณ์ก่อนธาตุดินนะ เขาเป็นคน คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะทุกคน เขาคิดถึงคุณนะทุกคน เขาคิดถึงคุณมากนะสองไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟสามไม้เท้าเมษธนูธาตุไฟนะ คุณเป็นคนที่หนึ่งเดียวในใจของเขานะคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะทุกคน คนคนนี้เป็นคนทางไกลคนอีโก้เหมือนกันนะทุกคนคนคนนี้ เขาจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะหนึ่งถ้วย Eight of Cups เขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะทุกคนเขาจะมาดูแลคุณนะ เขาจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะทุกคน เรามาขยายไพ่กันนะว่าจะเป็นยังไง คุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งคุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่าคุณเป็นผู้หญิงที่มี พร้อมสมบูรณ์ทุกอย่างนะทุกคน The Empress เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาหาคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากนะทุกคน สี่ถ้วยเขาคิดถึงคุณมากจริงๆนะทุกคนคนคนนี้ คนทางไกลคนนี้ก็คิดถึงคุณมากนะ กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะทุกคน เขามีการส่องคุณนะ เขาคิดถึงคุณจริงๆนะทุกคน บางวันบางคืนเขาเครียดเขาคิดมากนอนไม่หลับนะเพราะเขาคิดถึงคุณนะทุกคน เคยตัดจบกันมานานก็จริงนะเขาจะเดินทางมาหาคุณจริงๆนะคนทางไกลคนนี้นะทุกคน เขาจะเดินทางมาหาคุณนะทุกคนคนทางไกลคนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาคิดถึงคุณมากจริงๆนะทุกคนคนคนนี้ เดือนพฤศจิกายนนี้จะมีคนทางไกลเดินมาหาคุณนะเดินทางมาหาคุณนะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยจะเป็นจริงนะทุกคน